จุดเริ่มเหรอคะของหนังสือก็คือ พ่อของพิมนะคะตอนปี20 ปีที่แล้ว สมัยนั้นชาวต่างชาติที่อยู่ในเชียงใหม่เนี่ยมีไม่กี่พันคน แล้วก็ข้อมูลของเขาเนี่ยไม่มีเลยสำหรับเชียงใหม่ ข้อมูลส่วนใหญ่ก็มี The Nation Bangkok Post แต่ว่าข้อมูลเกี่ยวกับเชียงใหม่เองในภาษาที่เขาเข้าใจเนี่ย ไม่มีคุณพ่อกับเพื่อนอีก2คนเขาก็เลยคิดว่าสนุกสนุกกันว่าจะทำ newsletter ขาวดำหนึ่งสีให้ข้อมูลให้กับชาวต่างชาติที่นี่ ตอนแรกก็เริ่มเป็นงานอดิเรกอะค่ะแล้วก็เป็นงานอดิเรกต่อไปจนกระทั่งพิมพ์เรียนจบปริญญาโทวรรณคดีอังกฤษกลับมา ก็ปี 98 ต้นๆพอดีเลยค่ะ ไม่มีงานทำประเทศไทย ตอนนั้นก็เลยแย่และไม่อยากย้ายไปอยู่กรุงเทพนะคะเพราะ ไปต่างประเทศมา10 กว่าปีก็เลยอยากอยู่ที่เชียงใหม่ ก็เลยรับไอ้งานอดิเรกของพ่อมาแล้วก็ตัดสินใจว่าจะทำเป็นธุรกิจ ตอนนั้นเราก็เลย เริ่มต้นมีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะคะ มีเงินทุนอยู่ไม่แสนกว่าบาทมั้งคะแล้วก็เริ่มทำตั้งแต่นั้นมา เป็นสิ่งที่แปลกนะคะพี่บางคนไม่ค่อยชอบอ่านหนังสือ magazine เพราะฉะนั้นที่จริงมันก็คิดกันเองอะค่ะทำกันเองแล้วก็
สิ่งที่ควรจะมีในหนังสือต้องมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะคือสิ่งที่เราชอบเราอยากอ่านเราสนใจกับจังหวัดเชียงใหม่แล้วพิมเป็นคนที่ค่อนข้างโซเชียลเพราะฉะนั้น ชีวิตเนี่ยเพราะว่าเป็นลูกครึ่งนะคะก็เลยเข้าไปในสังคม expat มาตั้งแต่เด็กก็เลยรู้ว่าเขาต้องการอะไร ทราบว่าเขาอยากจะได้ข้อมูลอันไหน ก็เลยเราก็ใช้ความรู้ของเราเนี่ยค่ะที่จะพยายามที่จะให้ข้อมูลของเขาไปที่เขาจะชอบอ่าน แล้วก็สิ่งที่เราภูมิใจมากคือภาษาของเราอะเยี่ยมพิมพ์อันนี้การันตีนะคะภาษาของนักเขียนของเราแต่ละคนการ editing ของเราในภาษาของเราดีมาก ก็เลยถึงแม้บางทีเนื้อหามันอาจจะไม่ค่อยน่าสนใจแต่วิธีเขียนมันเลยทำให้มันน่าสนใจขึ้นมา
ต้อง
เขียนเองหมดเลยค่ะคือ
เขียนเองหมดทุกเรื่อง
เราก็มีหนังสือของเราตอนนั้นมันก็ run มา 5-6 ปีแล้วใช่ไหมคะก่อนที่พ่อทำงานอดิเรกพิมก็ดึงข้อมูลเก่าแล้วก็อัปเดตอัปเดตอัปเดตแล้วก็มาใส่ให้มันสำหรับ
ครับ
online version ได้ แล้วก็สมัยนั้นมันไฟแรงมันสาวนะคะแบบออกไปตลอดเวลาปั่นปั่นปั่นเขียนเขียนเขียนมันข้อมูลเราเยอะมากเลย
เป็นรายเดือนเหรอครับ
เว็บไปเหรอคะเว็บก็อัปเดตเรื่อยๆรายเดือนค่ะเดือนละครั้งโอ้ยแค่นั้นพอ
ไม่ใช่ฮะ magazine
<laughs> เหนื่อย
กี่หน้าครับ
หน้า high หน้า low สำหรับเชียงใหม่มันต่างกันมหาศาลนะคะหน้า high นี่ top สุดนี่บางทีขึ้นไปเกือบ120 หน้า
เกือบ120 หน้า
ค่ะแต่ถ้าหน้า low เนี่ยนะคะต่ำสุดก็70กว่าก็เริ่มเสียวๆแล้วค่ะแต่ถ้ามันจะประมาณเนี่ยก็ประมาณ 80 90 100
ต้อง
ก็สมัยแรกๆใช่ไหมคะคือถ้าพูดถึงอินเทอร์เน็ตใช่ไหมให้เราไปขายอินเทอร์เน็ตเขาเนี่ย ขายไม่ได้หรอกค่ะ ยากมาก พิมก็เลยถือว่าเราให้ข้อมูลออกไป พอคนเขามันเริ่ม sticky คนเขาเริ่มเข้าแล้วเนี่ย มันจะเข้ามันจะตามมาเอง มันช่วงแรกที่เราขายเราก็จะขายกับพวกคนที่เขาต้องการนักท่องเที่ยว แล้วคนพวกนี้เขาจะ modern อีกนิดนึง พวก travel agent พวกโรงแรม
โรงแรม
ค่ะมันพวกนี้เขาจะ forefront หน่อย พวกลุงลูกคิดนี่
อีกนิด
ณบัดนี้ก็ถึงแทบจะไม่ค่อยได้ แต่ว่าเขาก็เริ่มมากันแล้วใช่ไหมคะแต่เราก็ต้องดู target ให้ถูกค่ะ ช่วงแรกๆนี่มันต้องไปทางนักท่องเที่ยวอย่างเดียวเลย หลักของพิมพ์นะคะ จนกระทั่งบัดนี้นะคะพิมก็ไม่ใช่นักธุรกิจที่ ตาม the books คือไม่มีทางเลยไม่เคยเรียนมาไม่เคยมีความรู้ แต่ว่า
Business
สิ่งที่สำคัญก็คือเราเลือกคนที่ถูกต้องนะคะแล้วเราสร้างคือ พิมพ์ปรัชญาธุรกิจของพิมพ์อาจจะไม่ค่อยเหมือนคนอื่น
ครับ
ไม่ได้หวังที่จะแบบรวยเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้หวังงั้น แต่เราอยากที่จะมี งานและชีวิตที่มันควบคู่ไป แล้วมันสร้างความสุขไปพร้อมกัน
ครับ
นะคะ เพราะฉะนั้น ธุรกิจของเราเนี่ย โอเค ไม่อยากจะใช้คำว่าพอเพียงไม่ใช่อะแต่ว่าเรามีอะไรต่ออะไรที่เราสร้างบรรยากาศให้กับบริษัทให้กับพนักงาน ให้กับลูกค้า ให้กับคนอ่านเนี่ยเราทำ reach out เนี่ยกิจกรรมกับคนอ่านเรามากมายเราถือว่าเราเป็นมากกว่าสื่อค่ะอย่างปีละ2ครั้งเราจัดงาน Garden Fair ที่สนามเนี่ยนะคะ
ครับ
คนมากันประมาณ 2,000 กว่าคนคนอ่านของเรานะคะเดินเข้ามา
เป็นสมาชิก
เขาอ่านในหนังสือเขาก็มากันมีออกบูธประมาณ 80 บูธเงินทั้งหมดให้ charity
ครับ
นะคะปี 2008 เนี่ยเราก็เป็นธุรกิจรู้สึกเป็นอันแรกเลยในภาคเหนือที่เราเป็น carbon neutral
อืม
นะคะตอนนี้เศรษฐกิจแย่พิมพ์ก็เลยไม่ค่อยไหวแล้ว แต่ว่าเราก็ยัง offset carbon เราอยู่มากพอควรนะคะ
อืมอืม
แต่ว่าตอนนั้นก็แพงนะคะ250,000ปีแรกที่เราต้องลงทุนไปเพื่อให้เราเป็น carbon neutral 100%
100%เนี่ย
100%นะคะประมาณ 2008 ถึง 2010 กว่าเนี่ยเรา 100%ตอนนี้เราลงมาหน่อยประมาณสัก 60 แต่ว่าเราทำ social function เราจัด meeting business เราทำ connection เราจัด ladies night เราจัดเมื่อวันศุกร์ที่แล้วก็เพิ่งมี literary award ทำกับ The Nation ให้รางวัลเด็กเขียน essay
อืม
เพราะฉะนั้นการทำธุรกิจของเราเนี่ยเราถือว่าเราออร์แกนิกอยู่กับเมืองเชียงใหม่ เชียงใหม่ต้องการอะไรเราก็ไปทางนั้นแล้วเราให้ในสิ่งที่เขาต้องการ เราอาจจะไม่แบบ sharp shooting แบบมี policy อะไรที่จะรวยมหาศาลนะคะแต่ว่ามันเป็น
อืม
สิ่งที่เราตอบสนองความต้องการของคนอ่านเรา แล้วก็ลูกค้า
ครับ
แล้วก็พนักงาน แล้วก็ตัวเอง
นี่บทหนึ่งนะ
ก็เคยได้รับรางวัลสักอันหนึ่งเมื่อสัก2 ปีที่แล้วอะค่ะ รางวัลที่2หรืออะไรสักอย่าง
ของ
ค่ะค่ะเนี่ย ค่ะ
Nation Award
ค่ะ ก็เลยตื่นเต้นก็เลยคิดว่าจะเอาใหม่
เอาใหม่
ค่ะ ก็มันเป็นความ หนึ่งชัวร์ PR marketing แน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะมันดีสำหรับเราถ้าเราได้รับรางวัล แต่ว่ามันก็เป็นกำลังใจค่ะให้กับพวกเราทุกคนด้วย แล้วก็แต่ที่สำคัญที่สุดนะพิมว่า feedback ที่กลับมาเนี่ย โอ้โหไม่ต้องไปจ้าง advisor หรือใครเลยเขาให้ feedback กลับมาแบบดีมากเลยค่ะ
ตัว feedback report เนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วก็มันเป็น feedback ที่ช่วยให้เราสามารถที่จะไปพัฒนาเป็น plan ในการเติบโตได้
จะเป็นการตรวจสุขภาพการธุรกิจของเราว่าครบเราขาดอะไรบ้าง
ใช่ แล้วที่ขาดก็คือเห็นชัดเจนเลยค่ะเขา analyze มาดีมากค่ะ ก็คือสิ่งที่เราจะทำก็คือ เมื่อสัก 6 ปีที่แล้วเนี่ย ธุรกิจอีกแผนกหนึ่งของเราเนี่ยเขาเติบโตมากใช่ไหมคะเขาเลยต้องย้ายออกเพราะฉะนั้นการที่ธุรกิจเดียวมี2ออฟฟิศเนี่ยไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะภายในเวลา 3-4 เดือนเนี่ยเราจะหาออฟฟิศใหม่มารวมตัวทุกคนกันเราจะ consolidate ธุรกิจของเรา แล้วก็พยายามที่จะ ให้พนักงานของเราเนี่ยสามารถที่จะ cross ช่วยกันได้ระหว่าง 2 ธุรกิจนั้นเราคิดว่ามันจะได้ผลประโยชน์ภาพรวมอีกเยอะ และเรากำลังจะสร้างแพลตฟอร์มใหม่ๆนะคะตอนนี้กำลังจะ work กับ developer เพราะเราคิดว่ามันยังไงมันก็ต้องไปกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่แล้วมันคอนเทนต์ทั้งหมดของเราเนี่ยตอนนี้ค่อนข้าง คอนเทนต์มันไม่ได้เก่า แต่ การให้คอนเทนต์เนี่ยมันเก่ามันโบราณ เพราะฉะนั้นเราต้อง
วิธีการนำเสนอ
ใช่ใช่ค่ะขอโทษเพราะฉะนั้นเราต้องอัปเดตข้อมูลทางออนไลน์ของเราให้หมดเลย ใช้ทุกแพลตฟอร์มที่ available ใช้ทุกโซเชียลมีเดียที่เป็นไปได้ไอ้ตรงนี้ค่ะต้องพัฒนาเยอะเลย แล้วก็เราอยากจะได้ market share ที่ใหญ่กว่านี้ค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยในเชียงใหม่ คนเขายังเห็นเราว่าเราเป็นหนังสือฝรั่ง ซึ่งโอเคเราใช่ แต่ว่าถ้าดู survey นะคะเรามี readership survey ที่เราทำทุกปีเนี่ยเราถามคนอ่านของเราว่าเขาเป็นใคร คนไทย 40%ชาวต่างชาติ 60 ซึ่ง 40%เนี่ยเป็นคนไทยที่อ่านภาษาอังกฤษได้ เป็นคนมีการศึกษา ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นคนมีเงินเดือนสูง เพราะฉะนั้น ชัดๆเลยค่ะว่ากลุ่มคนอ่านของ City Life เนี่ยเป็นกลุ่มของ upper income
อืม
ในเชียงใหม่กลุ่มคนที่มีเงินใช้เงินประจำ
ครับ มีกำลังซื้อ
ใช่ เวลาทำ survey เนี่ยเราถามว่าคุณไปกินข้าวนอกบ้านอาทิตย์ละกี่ครั้งเขาบอกกัน 4-5 ครั้ง คือนี่เป็นคนที่ช็อปตลอดเวลา เป็นคนที่ไปสปาตลอดเวลา เป็นคนที่เที่ยวตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องสามารถที่จะ convey message นี้ออกไปเนี่ยให้คนไทยเข้าใจ เพราะฉะนั้นพิมอยากจะได้ market share ของคนไทยให้ใหญ่กว่านี้
อืม
ค่ะ แล้วเราก็คงต้องเริ่มหาบกไทยแล้วค่ะ เพราะว่าอย่างที่เรียนจบแค่ม.3 เลยไม่ค่อยเก่ง
หมายความว่าจะเป็นสองภาษาเหรอครับ
ไม่ใช่ City Life ค่ะ แต่เราอาจจะหาสื่ออื่น
อ๋อ
เราอาจจะทำ product อื่น
อีกหัวหนึ่ง
คิดว่าคงออนไลน์มากกว่าค่ะค่ะ
ออนไลน์
คิดว่านั่นคืออนาคต เราจะไม่ดับ City Life นะคะ แต่ว่าเราต้องหันไปใช้อะไรที่มัน ใช้ทรัพยากรธรรมชาติน้อยลงที่มันสะดวก
อืม
convenient มากขึ้นกับทุกคนอยู่ในมือถือกระเป๋าทุกคน ก็คือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คิดก็คือ passion นะคะ
แฟชั่น
passion คนเราทำงาน
ใช่
ชีวิตหนึ่งเนี่ยเขาบอกเฉลี่ยประมาณ10,000 วันนะคะ
ใช่ครับ
อาจจะมากกว่านั้นอีก ถ้า10,000 วันเราไม่มี passion เนี่ย จบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะให้น้องๆที่ทำอะไรเนี่ย มาก่อนเลย passion แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็หัดเรียนรู้ แล้วก็ต้องพยายามที่จะ ไม่ใช่ว่าฉันจะเอาอะไรอย่างเดียว ซึ่งนั่นก็คือนิสัยของพิมพ์อันหนึ่งแหละ แต่ว่าเราต้องพยายามที่จะเอาคนเก่งๆ คนที่มีความรู้รอบๆตัวเนี่ยเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็สร้างองค์กรที่มันมีสำหรับพิมพ์เองเนี่ย culture ของเราสำคัญ corporate culture ของเราสำคัญมากเลย แล้วมันเป็นสิ่งที่สร้างความสุขสร้าง passion ให้